ดาบที่เคยใช้ฆ่า แต่วันนี้มันเป็นกีฬาชื่อดัง กีฬาเคนโด เคนโดเปลี่ยนจากศิลปะการฆ่า เป็นวินัยที่สร้างความอดทนความตื่นตัวและสมาธิฝึกเพื่อความเคารพอดทนช่วยสังคมได้อย่างไร และทำไมกีฬาที่เกิดจากดาบซามูไรถึงไม่อยู่ในโอลิมปิก ย้อนไปศตวรรษที่ สิบห้า เคนจุสึคือศิลปะ ดาบของซามูไรใช้เพื่อฆ่า แต่เมื่อญี่ปุ่นสงบศึกยุคเอโดะมาถึงดาบจึงเปลี่ยนจากซัสึจินเคน ดาบที่ฆ่าเป็นคัสึจินเคน ดาบที่เป็นวิถีชีวิต ศตวรรษที่ สิบแปด ซามูไรยุคใหม่จะใช้ไม้ไผ่แทนดาบและชุดเกราะป้องกันเปลี่ยนการฝึกจากอันตรายเป็นปลอดภัย รัฐบาลใหม่เอาเคนโดเข้าโรงเรียนยุคเมจิ แต่เพื่อปลูกฝังคุณธรรมความกล้าหาญความซื่อสัตย์และวินัย สงครามโลกครั้งที่สองเกือบทำลายเคนโด แต่หลังสงครามกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นปีสำคัญ สหพันธ์เคนโดนานาชาติ ก่อตั้งขึ้นอาจารย์ญี่ปุ่นบินไปสอนทั้งโลกเกาหลีอเมริกาบราซิลยุโรปทุกที่ตกหลุมรัก ปัจจุบันมีกว่า หกสิบ ประเทศ แต่มีปัญหาว่าบางคนอยากให้เคนโดเป็นกีฬาแข่งขันเพื่อชิงชัยอีกพวกยืนยันว่ามันคือวิถีฝึกจิตใจความเห็นไม่ตรงกันนี่แหละทำให้เคนโดยังไม่ได้เข้าโอลิมปิก ยุคใหม่มีคนเสนอใช้เทคโนโลยีวิดีโอรีเพลย์ระบบให้คะแนนอัตโนมัติ แต่แล้วจิตวิญญาณการสัมผัสกันด้วยใจจะหายไปไหม ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรหัวใจของเคนโดยังคงเดิม เรโฮมารยาทและระเบียบ ซันชินการคงสติ คิไอพลังจากภายใน จากดาบที่ใช้ฆ่าสู่ดาบที่สร้างสังคมคุณธรรมเคนโดพิสูจน์แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงภายในใจของเราเอง